โรงเรียนบ้านโนนเสถียร สร้างคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมอนาคตอย่างยั่งยืน We intend to develop our students to be the quality persons for a sustainable society. โรงเรียนบ้านโนนเสถียร ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านโนนเสถียร ตำบลโนนศิลา อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านได้แก่ บ้านโนนเสถียรหมู่ 7 บ้านโนนไทรทองหมู่ 10 และบ้านชัยพรหมู่ 12 มีนักเรียนในเขตบริการจำนวน 114 คน และนอกเขตบริการจำนวน 133 คน รวมทั้งหมด 247 คน ภายใต้การบริหารงานของ นางสรัญญาวิภักดิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิภาลัย คะปัญญา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 24 คน ยิ้ม ไหว้ทักทาย แต่งกายดี Smile Pay respect and dress well. โรงเรียนบ้านโนนเสถียร สร้างคุณภาพผู้เรียนอยู่บนพื้นฐานการเรียนรู้อย่างมีความสุข เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพของสังคม ในทุกเช้าเมื่อมาถึงโรงเรียน นักเรียนทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่ดูแลเขตบริเวณโรงเรียน อาคารสถานที่ตามเขตบริเวณที่รับผิดชอบ ซึ่งจะหมุนเวียนเขตการทำความสะอาดในทุกเดือน โรงเรียนสะอาดบรรยากาศดี Clean School with good atmosphere. โรงเรียนบ้านโนนเสถียรเน้นการจัดการเรียนรู้อย่างมีความหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความสุขในทุกๆกิจกรรม และสอดแทรกภาษาอังกฤษในทุกๆการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโนนเสถียรได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการให้เหมาะสม และได้ทดลองทำด้วยตัวผู้เรียนเอง โรงเรียนบ้านโนนเสถียรมีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เครื่องมือสารสนเทศที่ทันสมัย และครบครัน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ มองเห็นภาพ อีกทั้งยังสอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนบ้านโนนเสถียรมีแผนการนิเทศการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้พัฒนาตนเอง และมีเทคนิควิธีการในการจัดการชั้นเรียนที่แปลกใหม่และไม่หยุดนิ่ง โรงเรียนบ้านโนนเสถียรมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานที่ หรือมีวิทยากรจากหลายๆหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้กับผู้เรียน โรงเรียนมีการบริหารงาน4ฝ่ายที่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บริหารงานด้วยความโปร่งใส บุคลากรได้พัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีการดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ ให้โรงเรียนมีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือนักเรียน มีกิจการนักเรียน โดยพี่ๆสภาของโรงเรียน และคณะครูทุกท่านที่ช่วยสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และร่วมกันเฝ้าระวังสำหรับนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงยาเสพติด โรงเรียนบ้านโนนเสถียรไม่เพียงแต่เน้นความรู้ในห้องเรียน หรือเนื้อหาเชิงทฤษฎีเพียงอย่างเดียว แต่สอนรายวิชาความเป็นคน หมั่นพัฒนาและส่งเสริม ความเป็นคนดีของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การสร้างบุคคลให้มีจิตอาสา ช่วยเหลือ และมีระเบียบวินัย กิจกรรมกีฬาสีภายใน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้รักสามัคคี และสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในปีการศึกษา 2566 มีการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และมีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 6 คน มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทย ได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 2 คน และรายวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 1 คน และผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนเสถียรได้รับรางวัลระดับชาติประจำปี 2566 จำนวน 4 รายการ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา บึงกาฬ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 2 การเขียนเรียงความ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 การแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ สถานศึกษาได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ระดับผ่านดี จากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2567 สถานศึกษามีครูครบชั้น ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถ สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ มีคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนที่เข้มแข็ง พร้อมให้ความร่วมมือและจัดการศึกษาของโรงเรียน รวมทั้งมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ใช้เทคนิคประชุมที่หลากหลายวิธี เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนด วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง การคัดเลือกผลงาน การดำเนินกิจกรรมบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2566 เป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว และรางวัลเสมาปปส.สถานศึกษาสีขาว กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านโนนเสถียรมีครูที่ตั้งใจ มุ่งมั่นในการพัฒนาการสอน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการจัดให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศชั้นเรียน สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บรรยากาศในชั้นเรียนที่เป็นเชิงบวก ดั่งคำที่ว่า เด็กรักครู ครูรักเด็ก และท้ายที่สุดนี้ ทางโรงเรียนบ้านโนนเสถียร ท่านผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน หน่วยงาน ชุมชน สังคม และผู้ปกครอง ได้เล็งเห็นความสำคัญ และพร้อมที่จะพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนแก้ไข และร่วมกันขับเคลื่อนโรงเรียน ผู้เรียนไปสู่ความเป็นเลิศ บนพื้นฐานของความแตกต่าง และเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป